และนี่คือครอบครัว NZXT มูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทประกอบโดย iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องที่ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าท่านหนึ่งเนี่ยลูกค้าคนเดียวนะ2เครื่องนี้เป็นของลูกค้าคนเดียว ลูกค้าเลือกที่จะมารับสินค้าเองที่สาขาสำนักงานใหญ่ก็คือนครนายกที่ผมอยู่นั่นเองดังนั้นเนี่ยสองเครื่องนี้จะมีมูลค่ารวมกันทั้งหมดประมาณเกือบ 300,000 ประมาณ 290,000 อะไรประมาณนี้แหละไม่ชัวร์ประมาณ 280,000 เกือบ 300,000 ตีซะว่าประมาณ 280,000 แล้วกันนะครับซึ่งทางธีม Mood and Tone หรือเครื่องเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเป็นขาวตัดกับดำสำหรับเครื่องแรก มันจะเป็นขาวล้วนในเครื่องที่ 2 ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเครื่องเบากับเครื่องหนัก ผมจะไปที่เครื่องหนักก่อนดีไหมครับ เครื่องแรกเนี่ย 196,000 โอ้โห196,000เกือบ 200,000 แน่มันจะเป็นสเปคยังไงแล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงมาดูกันสำหรับ196,000เนี่ยมันจะเป็นครอบครัว NZXT มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้วกันผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมเริ่มจากเคสก่อนลูกค้าเนี่ยใช้เคสเดียวกันเนี่ยทั้งคู่เลยนะเป็น NZXT H7 ตัว Flow มีสีดำสีขาว H7 มี 2 สีลูกค้า2สีเลย และตัวแรก CPU นั้นจะเป็น i9 13900K 24 core 32 thread Turbo 5.8 อาจจะไม่ต้องแรงถึง 13900KS แต่ผมว่าถ้าคุณใส่กับ motherboard ตัวที่คู่กับมันเนี่ย ผมว่า Overclock เนี่ยแรงกว่า i9 13900KS ซะอีก เพราะว่าเมนบอร์ดนั้นมันเป็น King of Overclock ด้วยดิ นั่นคือ ROG Maximus Z790 Apex นั่นเองเมนบอร์ดในซีรีส์ Apex นี้จะคนละซีรีส์กับ Strix คนละซีรีส์กับตัว F Gaming หรือว่าตัว Hero มันเป็นสาย Overclock ภาคจ่ายไฟเอ่ยมี heat pipe ยัดไส้อยู่ข้างใน heat sink ระบายความร้อน M.2 มีหลาย layer บอร์ดสวยมีโลโก้ RGB คือถ้าเอาถอดการ์ดจอออกถอดอะไรออกเราจะเห็นความสวยงามของเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ นี่คือ Z790 ตัว Apex และเขาขึ้นชื่อหรือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการที่จะ overclock ได้เยอะ นี่คือ Z790 ตัว Apex สล็อตแรมสังเกตเขาให้มาแค่ 2 สล็อตเพื่อความเสถียรภาพ แต่ว่าแรม 2 สล็อตเนี่ยเขาก็ใส่เต็มข้อเหมือนกัน อันนี้เราคุยกันหน่อยนะว่าแรมเนี่ยเป็นสีขาวอยู่แล้ว และเป็นแรมขนาด 64 กิก ในเมื่อคุณประกอบ i9 3900K เมนบอร์ด Z790 ตัว Maximus ตัว Apex แรมคงเป็นตัวไหนไม่ได้ก็คงต้องเป็น Corsair Dominator Platinum ตัว RGB ที่ได้ไฟ Capellix ด้วย แรม 2 แถว 64 กิกที่ bus speed 5,600 MHz ครับ นี่คือแรมเยอะนะ 64 กิก แล้วผมว่าราคา 196,000เนี่ยมันเป็นหนักที่ตัวชุดน้ำอะไรอย่างงี้ด้วย การ์ดจอด้วย การ์ดจอ 196,000การ์ดจอไม่ต้องเดาครับ 710 มั้งไม่ใช่นะครับ นี่คือ GeForce RTX 4090 นั่นเอง แต่ว่าเป็น 4090 รุ่นที่ดีที่สุดจาก Zotac คือ Zotac Gaming GeForce RTX 4090 AMP EXTREME AIRO ยังไม่จบนะ White Edition นี่ตัวนี้ ซึ่งเป็น 4090 สีขาวของ Zotac นั่นเอง ROG Strix มีสีขาว Zotac ก็มีสีขาวอย่างนี้นะครับดังนั้นทุกอย่างเต็มหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความใหญ่ของการ์ด ความอลังการของการ์ด backplate ไฟ RGB ไฟหลบไฟตรงตัวการ์ดอย่างนี้ แล้วก็ 3 พัดลมระบายความร้อนอยู่แล้ว และตัวนี้เย็นมากนะ ขึ้นชื่อว่า AMP Extreme AMP Extreme นี่คือเร็วสุด แล้ว Aero นี่คือเป็นเทคโนโลยีระบายความร้อน ซึ่งเป็นตัวที่ดีที่สุดจาก Zotac อยู่แล้ว แล้ว White Edition ด้วยเพื่อให้มันเข้าธีมดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัว White Edition นะครับ พอมาถึงชุดน้ำอย่างที่ผมเกริ่นไปแหละว่านี่คือครอบครัว NZXT จะใช้ชุดน้ำยี่ห้ออื่นก็คงไม่ได้ ก็คงต้องเป็น NZXT แต่ว่าจุดที่ผมให้ความสำคัญคือมันเป็น NZXT ตัวใหม่ล่าสุดเลย เพิ่งออกได้วัน 2 วันนี้แหละ ก็ประกอบเลยละกันนะครับ นี่คือ NZXT Kraken Elite 360 ตัว RGB เป็นชุดน้ำ 3 ตอน 360มิลลิเมตรที่มีจอชัดกว่าเดิม สวยกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม อลังการกว่าเดิม เราอาจจะคุ้นกับตระกูล Z73 Z63 แต่ว่าอันนี้คือ Elite 360 ตัว RGB ชุดน้ำ 3 ตอน 360 มม แล้วมีจอบอกอุณหภูมิ เห็นไหมครับ มันจะโชว์ว่าอุณหภูมิตอนนี้ 28 องศาเซลเซียส เห็นไหม Liquid ตรงเนี้ยเราสามารถปรับรูปแบบของ UX UI หรือปรับการโชว์สกรีนอะไรเงี้ยผ่านโปรแกรมของ NZXT Cam นั่นเอง แล้วก็เป็นหม้อน้ำ 3 ตอน 360มิลลิเมตรพัดลม 120 มม 3 ตัวจาก NZXT ที่เป็น RGB อยู่แล้วปุ๊บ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 รอบนี้เรียกได้ว่า NZXT นั้นแก้ตัวมาดีครับ จอชัดแจ๋วแหววเลยนะครับ นี่คือ NZXT Kraken Elite 360 ตัว RGB ตัวใหม่ล่าสุดของชุดน้ำที่ขึ้นชื่อได้ว่าติด top 3 ของโลกแหละ ที่ว่าดีและทนและประกันโคตรนานตรงนี้สำหรับยี่ห้อ NZXT ชื่อนี้ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ข้อเสียอย่างเดียวแพง ราคามันจะสูงหน่อยนะครับ แต่เจ็บแต่จบจริงๆ เนาะแล้วก็ power supply ก็จะเป็นตัว AORUS AP 1200 PM ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว power supply ที่มีจอเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะไม่โชว์เพราะว่าตัวเคสเขาจะไม่ได้โชว์จอของ power supply แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ติดไว้ 1,200 วัตต์ 80 plus Platinum ด้วย และมีจอด้วยประกัน 10 ปีเรียกได้ว่าเป็น power supply ที่ดีที่สุดจาก AORUS ครับ ตัวสุดท้ายฮะปิดที่ตัว storage เป็น KINGSTON KC 3000 PCIe 4.0 Read Speed 7,000 เมกย้ำอีกรอบ Read Speed 7,000 เมกและความจุ 2 เท มาชิ้นเดียวอาจจะไม่พอสิ ใส่ 2 ลูกไปเลยดังนั้นความจุเครื่องนี้จะเป็น 4 เทนะครับ แล้วก็มีพัดลมจาก NZXT อีกตัว F120 ตัว RGB ตัวนี้นะครับ เป็นพัดลมคู่มาพร้อมกล่องด้วยนะครับ จะเป็น 2 พัดลมระบายความร้อนใครมาทั้งหมด 4 ตัวคุณลูกค้าสั่ง 2 กล่องนะครับ มันจะมา 4 ตัว จะอยู่ตรงไหนบ้าง ด้านหลัง 1 ตัว ด้านหน้า 3 ตัว ดังนั้นเนี่ยสวยงามนะครับเป็นตัว RGB ตัวนี้สวยงามเป็น ring ด้วยนะครับดังนั้นเครื่องนี้จบละ 196,000 ถามว่าเป็นหนักที่ไหนผมบอกเลยว่าหนักที่เมนบอร์ดหนักที่แรม 64 หนักที่ชุดน้ำหนักที่เคส แล้วเคสเป็น SCD H7 Flow ชุดน้ำผมพูดไงอ่ะ196,000เนี่ย CPU อาจจะเป็นตัวรองท็อปไม่ใช่ 13900 KS แต่เอาไป overclock ดีๆเนี่ยแรงกว่า 13900 KS ซะอีกอ่ะเมนบอร์ดมีชื่อเสียงที่สุดใน overclock ROG Maximus Z790 ตัว APEX นั่นเอง RAM ซีรีส์ดีที่สุดใน Corsair อยู่แล้วนะครับก็คือตัว Corsair Dominator Platinum ตัว RGB 64 GB 5600 MHz แล้วก็การ์ดจอดีที่สุดของ Zotac ครับ Zotac Gaming GeForce RTX 4090 AMP EXTREME AIRO และเป็นตัว White Edition หรือว่าสีขาวนั่นเอง Power Supply ดีที่สุดใน AORUS ครับ AP 1200 Storage ดีที่สุดใน Kingston ครับ KC 3000 2 T Read Speed ตรงนี้ 7,000 เมกแล้วก็ครอบครัว NZXT ทั้งหลายแหละดังนั้นเครื่องแรกนี้จะจบที่ 196,000 จาก iHAVECPU นี่คือเครื่องแรก เครื่องต่อมาเครื่องรองของลูกค้าเนี่ยลูกค้าคนเดียวกันนะ อีกเครื่องหนึ่งของเขาเนี่ยจะเน้นที่ความขาวเป็นหลักนะครับแต่ว่าสเปคนั้นจะมีการ drop ลงตามราคานั้นเครื่องนี้จะเหลือแค่ 91,000 พูดง่ายคือถูกลงกว่าเครื่องแรกเนี่ยประมาณ 150,000 150,000 ที่มันหายไปเหลือแค่ 91,000 เนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง วันนี้เรามาคุยกันนะครับหนึ่งเลย CPU drop ลงครับจาก i9 เหลือเพียง i7 โหเพียงเนาะอยากจะตีปากตัวเอง3เทื่อเหลือตั้งเนื้อเหลือตั้ง i7 13 700F 16 core 24 thread ก็ยังแรงอยู่ดี แล้ว motherboard ครับ ถูก drop มาเป็น ROG Strix B760-A Gaming Wi-Fi นี่คือ B760 ที่ดีที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะครับ จะเป็นตัว B760 ก็จริง แต่ว่ามันอยู่ในคำว่า ROG Strix ดังนั้นไม่กระจอกแน่นอน นี่คือ B760A Gaming Wi-Fi ขีด A ปุ๊บเมนบอร์ดจะเป็นสีเงิน และเป็นตัวท็อปมี Wi-Fi 6E Gen 2 X2 บอร์ดเชื่อมต่อทุกอย่างนั้นเรียกว่าครบ พูดง่ายๆเป็น B760 ที่แพงกว่า Z อะว่างั้นเถอะดังนั้นนี่คือเมนบอร์ดที่เป็นสีเงินครับ ROG Strix B760-A Gaming Wi-Fi นั่นเองแล้วก็เมนบอร์ดลดลงมาแล้วใช่ไหมแล้วก็แรมครับลดทั้งความจุลดทั้งซีรีส์ครับแรมเนี่ยก็จะเหลือแค่อีกแล้วฮะแรม Corsair Vengeance RGB DDR5 ตัวนี้ 32 GB 5600 MHz ครับความจุลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ 32 GB แล้วเป็น Vengeance DDR5 ชุดน้ำยังคงเดิมแม่ลูกค้านี่รักจริงๆฮะชุดน้ำ3ตอนเหมือนเดิมมีจอเหมือนเดิมจาก NZXT นะครับการ์ดจอครับสีขาวเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ Zotac ละ drop มาเป็น Galax GeForce RTX 4070 Ti ตัวนี้เป็นตัว SG One Click OC นะครับ3พัดลมระบายความร้อนเรียบร้อยและเป็นสีขาวเป็นตัว White Edition ด้วย 4070 Ti เนี่ยมีให้เลือกสีขาวสีดำนะลูกค้าเลือกเป็น White Edition ก็เลือกต้อง White แล้วเนาะเพราะมันขาวทั้งหมดเลยหรือเครื่องนี้มันขาวจริงผมพูดตรงนั้นแต่ประกอบคอมมาหาคอมที่ขาวกว่าตัวนี้ค่อนข้างยากจริงๆขาวกว่านี้เราสีพ่นแล้วแหละครับเนาะการ์ดจอเสร็จปุ๊บอันนี้ที่คำการ์ดจอจาก Galax เขาก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับ Power Supply ยังเป็น NZXT อยู่เลย C1200 Gold นะครับ 1,200 วัตต์ 80 plus Gold ประกัน 10 ปีจาก NZXT นะครับหูใช้ยาวๆ แล้วก็ Storage นั้นเป็นตัว Kingston KC 3000 เหมือนเดิม2 TB Read Speed ตรงนี้ 7,000 เมกยังมี Hard Disk Drive อีกจาก Seagate Barracuda อีก1 เทนะความจุรวมกันทั้งหมด 3 เทนะครับตัวหลักจะเป็น Kingston KC 3000 2 เท Read 7,000 เมกแล้วก็ Hard Disk Drive อีก1 เท 3 เท แล้วก็ตัวเคสจะเหมือนกันนะ H7 Flow ทั้งคู่นะครับอันนี้จะเป็น H7 Flow สีขาวตรงนี้เห็นไหมสีขาวแต่ว่าลดสเปคลงเยอะนะครับเรียกได้ว่าใครอยากประกอบแบบนี้ ราคาเป็นการเปลี่ยนแปลงนะผมถ่ายทำปลายเดือนเมษายน เวลาประกอบจริงอาจจะลงคลิปราคาเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเป็นหมื่นหรอกหลักพันอะไรประมาณนี้ ดังนั้นลองดูให้เป็น reference แล้วกันสำหรับคนที่ชื่นชอบ NZXT จริง ๆ และอันเนี้ยจะเป็น 2 เครื่องที่เป็นแนวทางในการให้ลูกค้านั้นตัดสินใจได้ง่ายขึ้น คุณอาจอยากได้ตัวท็อป190,000คุณเอา i9 3900K ไปตุ้ม คุณเอา Z790 APEX ไป RAM 64 ไปเลย Corsair Dominator Platinum การ์ดจอ 4090 นู่นนี่นั่น ทุกอย่างใส่เต็มทั้งหมด หรือว่าคุณจะ drop สเปคลงมา เหลือแค่ i7 13 700F แต่ RAM ใช้ยังคงเป็น 32 กิกนะ การ์ดจอยังเป็น 4070 Ti นะถ้าชอบขาวล้วน แต่ชุดน้ำทั้งคู่จะเป็น NZXT Kraken Elite 360 ตัว RGB ลองดูครับ แล้วแต่คุณเลือกเลยฮะ 91,096 ครับ มีครบจบหมดที่ iHAVECPU ผมมองว่าถ้า iHAVE ประกอบแบบนี้ได้ 2-3 หมื่นหรือหมื่นกว่าที่ผมสตรีมไป ไม่มีปัญหาทำได้สบายๆ ฝากไว้ด้วยครับผมกับ iHAVECPU ทั้ง 2 เครื่องนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ